โอ้เฮงเลยทุกคนเลยนี่กับดักทำงานแล้วนี่ <laughs> โอ้เฮงเลย นี่ <laughs> โอ้ยมาเลยทุกคนเลย นี่แต้มที่สามเลย นี่ เห็นปะ
ทักทายสบายดีทุกคนสบายดีสวัสดี ยามค่ำคืนนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็ดึกเติบแล้วทุกคนประมาณเวลาก็ ประมาณสาม สามทุ่มสี่สิบทุกคนเลย ดึกเลยบ่ได้ไปก้านทั้งเลิกฝนตกทุกคนมาปรับพายุอลีเว้าเลย มื้ออื่นนี่จะสิกลับบ้านได้ใจเพิ่นเลิกนี่ย่านน้ำห้วยหลายก็พอพูดทุกคนเลยนอนทางที่ค่อยห้ามมานั่นแหละนอนค่อยเว้าค่อยย่านนั่นแหละ น้ำห้วยหลายถึงกลับบ้านบ่ได้รถมื้ออื่นนี่ขี้งอเด้ทุกคนเลย พืชผิดแล้วมาทางผิน จอดรถไฟฟ้านั้นตูบอันกระท่อม อยู่ด่านท่าน มาเส้นนั้นละห้ามมานะเออใครได้มันบ่ได้มีห้วยมาทางนั้น ไปมาทางนี้ควบอยู่มากเคอทุกคนเลยเอารถมาจอดไว้อยู่พีนะมันเคอนะ ฝนตกลงมาแล้วนี่นะ มื้อนี้นี่นอนเดี๋ยวนี้ทุกคนนอนอันตูบ เอ่อ กระท่อมน้อยกลางป่านี่แหละทุกคนนะไม้ที่กระท่อมไม้ไผ่นี่แหละ นอนผู้เดียวมื้อนี้นะครั้งแรกทุกคนนะ นี่ กลางมุ้งนี่นะกลางมุ้งนอนนี่ <laughs> ยันบ่ได้ไปทั้งเริ่มมื้อนี้นะฝนตกมื้อนี้นะสงสัยสิบ่ได้ไปก้านเนาะทุกคนนะมันยากฝนตกนะ เนี่ยสินอนก็ทุกคนเลยนี่นอนอยู่นี่แหละมื้ออื่นยังพยายามเฮวนะ โอ้มารอบนี้นี่ลุบแล้วทุกคนเลยลุบแล้ว บ่ได้ไปทั้งเริ่มแล้ว นี่แหละเราเห็นกับบอลยูกับทุกคน กลางมุ้งกับกลางอันนี้แหละกลางทั้งจอมในนี้ทุกคนได้เฮ็ดนี่นะมันกลางแบบอื่นแบบนั้นโทรไปบ่ได้เด้ กลางห้อมอันนี้ ครั้งแรกเลยที่มานอนในนี้นะทุกคนเลยแต่เก้าก็บ่ได้เคยนอนนะตูบในนี้ มารอบนี้เนี่ยเฮาบ่ได้เอาเปเอาเพิ่มมาแล้วได้มานอนตูบนี่ทุกคนเลย ฝนตกจังหวะนะขี้งอเด้ มื้ออื่นนี่แหละว่าสิกลับบ้านบ่ได้รถ ลิ้นเลยนี่สงสัยหมดคืนแล้วมื้อนี้นะทุกคนเลย อ๋อขี้เหยอะเลยนี่ก็ น้ำค้างอยู่นี่ มุงก็แต่แป๊บอยู่ทุกคนเลย มื้ออื่นนี่นะขั้นเนื้อแหวบ่ถือก็แสดงว่าบ่มีแนวได้ทุกคนเลยไปหาลัดเสาเอาก็สิพอซ้ำเลอและ ลัดเสาก็มันมีข้องทุกคน ฝนตกบ่ตองเป๊ะโอ้ขี้งอรถแล้วนี่ ไปนั่นเลย กลางคืนนี่นี่นะ ไปก็คืนกับเป๊ะพร้อม ลำบากพร้อมแหละไปนี่ก็ สบายดีอีเธอหนึงทุกคนตอนเช้านะ ฝนนี่ลิ่นเหมือดคืนสอดแจ้งทุกคนตื่นมาเนี่ยฝนยังไม่ได้เศร้าเลยนี่นะ ไปทางเลอได้นี่ บ่มีทางไปแล้วทุกคนไปลัดเช้าก็มามีเป็นแต่ไปได้นี่เนี่ย เบอร์ไม้เป๊ะนี่มันมีเยอะไปได้ทุกคนฝนก็ตกอยู่นี่นะลิ้นอยู่ที่แซะอยู่นี่ ลิ้นแซะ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 ทั้งคืนแจ้งจางปางทุกคนนอนก็หนาวเด่นคืนนี้นะ วันนี้บ่มีผ้าห่มทุกคนนะ สิดังไฟได้บ่นี่ ต่อไฟกับเป๊ะเนี่ยนี่ ลุบแล้วมาเที่ยวนี้ทุกคน สิกลับและพยายามเฮวแล้วก็กลับแล้วนี่นะ สิดังไฟต้มกาแฟสิรอดอยู่บ่นี่ทุกคน โอ้นะคืมฝนพิลึกอหลี เออ ลองมึงก็ ดังไฟต้มกาแฟสิต้มมี่เด้ เอามี่มาห่อหนึ่งต้ม ก่อนออกไปหายามแฮวก็ได้ อ้าวในที่สุดก็ได้กินกาแฟแล้วนี่หม้อเดือดแล้วทุกคนได้กินมาม่าแล้วบาดนี้นะ นี่ไฟติดแล้วทุกคน โอ้บนนอกเหนือความพยายามทุกคนเลย นี่ ที่ดังอยู่นี่นะจนได้ทุกคนเลย โอ้ยได้แล้วบาดนี้ติดแล้วทุกคน ติดฟืนเลย สดน้ำร้อนๆฝนตกลิ้นอันนี้โอ้ได้บรรยากาศทุกคนเลย เหมาะเลย กับฝนตกลิ้นนี่ ค่อยกลับบ้านบ่ได้แล้วทุกคนเลยการันตีเลยว่ากลับบ้านบ่ได้นะฝนตกซ้ำนี้นี่กลับบ้านบ่ได้แล้วทุกคน น้ำลายแล้วอยู่ห้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแก้งฮะนะหลายน้อยนึงมันก็เอารถห้ามบ่ได้นะน้ำมันแห้งทุกคนนะถ้าน้ำมานะ มันจะแห้งนะ สัตว์ขมั่งแล้วบ่ได้ไปทั้งเลือแล้ว ต้มมี่ก่อนมานี่ โคมไฟมันติดนี่
ของท้าฝนเอิ้นมันมีเอิ้นทุกคนเลย กินมาม่าย่าแล้วก็ อยู่นี่ประมาณสามชั่วโมงแล้วฝนนี่นะลิ้นมืดมือเลยเดี๋ยวนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสิบเอ็ดโมงปลายๆแล้วทุกคนว่าสิไปเบิ่งกับดักก่อน เดี๋ยวเลิกกะได้กลับแล้วมื้อนี้นะจักสิกลับได้จักเพลอนั้นตอน โหยใหญ่นั้นนะย่านกลับบ่ได้ทุกคนเลยสิฟ้าวกลับย่านมันแห้งกว่านี้ฝนนี่มัน มันบ่ย่ามื้อนี้นะมืดมือมื้อแรงก็มืดคืนฝนนี่นะ ลิ้นแบบนี้นะลิ้นฟ้าขาวแบบนี้นะ มาลุบมื้อนี้ รอบนี้มาลุบทุกคน ไปเบิ่งกับดักก่อน น้ำทำไม่ได้หลายน้ำเสืออยู่นี่นะโห้ยนี่นะ ยังใส่อยู่น้ำนะ คันสิอยู่ต่อก็มันบ่เป็นแต่อยู่นะคันว่า เซอร์เบสกะ มัน ดงดอนนี้มันบ่มีไสเดินทุกคนเลย หน้าน้ำก็ใส่ติงลิงอยู่มันก็บ่เป็นแต่เซอร์คือเก่า สิถืออยู่บ่เหวก็ได้ เหวหากะว่างทุกคนเอ้ย ขณะมันละถือไปเลยนี่หลางตั้งบิดกับโบราณซ้ำเห็นบ่ ขามานี่ลันลันลันไว้เด้เพราะว่าจะหึงเขาเลยจังสิได้มาอีกดิ นี่หลังนี้ก็โบราณเห็นบ่ บ่มีหลางลันเนาะ ฝนตกนะนี่ หมดคืนเนื้อมันมีอ้อพร้อมแล้ว สมอย หาหลางนั้นลันแต่บ่ถือลันน้ำฝนมึงนี่นะ ลันน้ำฝนและนี่ ลันน้ำฝน โอ้สมอยแล้วนะหลังนี้ก็โบราณซ้ำ อันนี้ก็โบราณ หลังนี้ร้านน้ำฝนอีบ่ โอ้โหถือได้นะ มันต้องเต้นอยู่ทุกคนกูหนูน้อยทุกคนเลย นี่ โอ้ โอ้ หนูน้อยนี่นี่ บ่ห่างอีกก็ยากทุกคนเลยลันไว้เลยนะเฮาสิกลับแล้ว นะหลังนี้ก็ลันนะ ถือไปเลย โอ้ มานแท้ทุกคน ถือกระจอนทุกคน นี่เห็นบ่ โอ้ โอ้เฮงเลยทุกคนเลยนี่กับดักทำงานแล้วนี่ <laughs> ถือกระจอนทุกคนเลย โอ้ โอ้เฮงเลย นี่ <laughs> ไป ยังหลายหลางอยู่ได้ทุกคนเลย ลุ้นหลังต่อไป หลังนี้โบราณหลังนี้ หลังนั้นก็โบราณ นี่ หน่อไม้นะ ดงใหญ่ได้ฮะนะ คันว่าเซอร์บ่มีแนวกินนะเอาหน่อไม้นี่ไปต้มกะ แล้วย้อนทุกคนเลย เดี๋ยวเห็นบ่ เฮ้หลังนี้ก็ลันอันนี้นะ ถือไปเลย เบิ่งดู ฮึบลุ้นดู ถือหยังขอเยี่ยมนี่ยันเป็นงูจงอางเอาโบราณโอ้ย คือเด็ดแท้ขั้นสูงตั้งเยอะอยู่ โอ้โยเดียวฝืนเลย ลันนะลันน้ำฝน เอ้ยลันน้ำฝนหลังนี้ นี่ เฮ้อลูด กระเตเลยแบบนี้นะมันยากเยอะมันบ่เยอะท่านกระเตนะมันดองห้ามเจิ้นรถ มึงดู แม่นลีกระเตลีนะจงไว้ทหนเฮอนะ จงไว้ทหนฮะนะหนกระเตเห็นปะ สองเส้น โอ้ยหนห่างมันทุกคนเลย หนกระเต ยะเยอะท่านได้กระเตนะ คันเฮ็ดคือสูงแบบนี้นะยะเยอะท่านกระเตนต้องเฮ็ดคือต่ำๆเลยท่าน อันนี้เขาเฮ็ดคือสูง เฮ็ดคือสูงแล้วมันบ่เยอะท่านมัน หลังนี้กระทือกระเตบ่ท่านนี่ จงไว้แต่หนเส้นหนึ่งเฮิน จงหนเส้นเดียวคลอ หลังนี้เพื่อคือสูงจังยังอยู่เด้ โมเมนต์ถือแล้วบ่ คลอกแล้วบ่เบิ่งดู น่านแม่นอหลีโอ้ยมักหางโคยทุกคนเลยหนูวายฮะนะ โอ้ยมาเลยทุกคนเลย นี่แต้มที่สามเลย หนูวาย นี่ เห็นบ่ โอ้ หลันน้ำฝนบ่ได้นี่ สุดเลยทุกคนในหลังสุดท้ายเลย หมดเลย หลันน้ำฝนทุกคนเลย หมดบัดนี้นะ เดี๋ยวหาลันเหวไปก่อน ถ้าเฮาบ่ลั้นไว้ผัด จะหึงเฮาเลยสิได้มายามถ้ามันถือมันก็เน่าทิ่มซื่อๆทุกคนเลย หมดบัดนี้ทุกคน หลังสุดท้ายท้ายสุด กลับแคมป์ก็ เฮ็ดเลยโต้บัดนี้เฮา จี้สิก่อนบ่ จี้หนูย่าจังกลับบ้านบ่ อย่ามันหนาวเนาะไข่ห่างกับไข่เสื้อแล้วทุกคนเลย ไข่บ่จี้เดี๋ยวไข่ห่างมาสิใหญ่ ซอเฮามื้อแรกมันเป็นนอนพร้อมนี่ ยังบ่ทันได้แห้งคักทุกคนเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคนหน้าตะเก้าก็ว่าสิกลับ ละเอามาพอกระเทินได้จี้ได้ปิ้งแล้วก็สิกินก่อน กินข้าวก่อนจังกลับทุกคน ข้าวเฮากะ ข้าวเย็นตั้งแต่วานนี้ทุกคนเลยตั้งแต่เช้าวานนี้กระแดงหมดเลยได้อยู่ นะข้าวก็ได้ เหลือเท่านี้แหละ ฟ้าฝนนั่นนี้นี่มันแนวเลิกก็ได้ทุกคนเลยกินห้ำไปเลย เจียวปลาบองเขาก็ย่าง กินกับเจียวปลาบอง ฝนกับฝนโพดโพทุกคนเอ้ย ไปทั้งเลิกกับบ่ได้นะไปหากินกับบ่ได้ มามามื้อนี้กินปิ้งกระจอน มันเห็งนะ เข้ากับแข็งได้ใจนะ กระแดงคักแล้ว จำจำก็จนมีได้แล้วเขานะ มันปั้นบ่ติดเลย จำคำเลิกครูย้อยๆอ้อ ฝนก็ฝนโพด คันสิอยู่ต่อก็อยู่บ่ได้แล้วเปะมันละเขิงก็ดิ อ่ามานี่ เตรียมตัวกลับก็มานี่ทุกคน กินข้าวกินน้ำก็เรียบร้อยเลย บ่ฮู้ว่าสิกลับได้บ่เด้มื้อนี้นะ คอยยานกลับบ่ได้อยู่เด้อห้วยใหญ่นั่นก็นะ บ่อนห้วยใหญ่นั่นแหละคอยยานแห้งนะ แนวเลิกกะ จุดเท้าไปฮอดผู้แรกจังหูจักว่าได้บ่ได้ทุกคนเลย ถ้าได้ก็โชคดีไปถ้าบ่ได้ก็นอนกินข้าวลิง เพราะว่าเฮาบ่มีข้าวเลยเด้ข้าวหมดแล้วทุกคนเลย แต่ใครได้อยู่ห้วยใหญ่นะมันก็บ่ได้ไกลกันปะเลอนะกับไหคอยนะ บ่ไกลกันประมาณน่าจะประมาณสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรนี่ละ มีเข้าอยู่อยู่เถียงไหนะ เราเลิกกะ รอลุ้นกันต่อไปทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้กา สิได้ฟ้าไว้ชั้นนี้นะขอขอบเจอพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามครับเบิ่งครับส้ม เอาไว้โอกาสหน้าพบพอเดี๋ยวไม่บ๊ายบายทุกคน กลับก่อนมานี่